ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของผ้าซิ่นครับเป็นผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่านะครับคุณผู้ฟังครับพูดถึงผ้าซิ่นพูดถึงผ้าตีนจกเนี่ยนะครับในหลายๆพื้นที่มรดกที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมแทบจะสูญหายกันไปแล้วนะครับหลังๆนี้ต้องมารื้อฟื้นกันต้องมาสืบทอดภูมิปัญญาที่จะสูญหายไปแล้วก็มีการต่อยอดกันมาจนณวันนี้ครับผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่เหมือนกำลังจะเลือนหายไปแต่ว่าปัจจุบันนี้กลับมาแล้วครับเขาสืบทอดกันเขามีโครงการพัฒนาทักษะการทอผ้าจกเนี่ยนะครับเพื่อสร้างอาชีพที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับเขายกระดับการทอผ้าจกโบราณมีการออกแบบลวดลายผ้าต่างๆแล้วก็สืบต่อลายของโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วยังต่อยอดไปได้เป็นเรื่องของการต่อยอดอาชีพด้วยนะครับเราจะสนทนาพูดคุยกับคุณแสงเดือนเปี้ยตั๋นนะครับท่านเป็นครูแล้วก็เป็นประธานกลุ่มด้วยนะครับอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าจกบ้านช่างนะครับที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณแสงเดือนอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณแสงเดือนครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแสงเดือนผมเกริ่นคุณผู้ฟังไปคือเวลาเราพูดถึงผ้าทอนะโดยเฉพาะผ้าตีนจกเนี่ยนะครับเรามักจะนึกถึงผ้าลายโบราณซึ่งแต่ก่อนนี้โอ้โหสวยงามมากแต่ว่าหลังๆหายไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่าเหมือนจะหายเหมือนกันนะคุณแสงเดือนแต่ว่าเราเอามันกลับมาได้
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเล่าที่มาที่ไปหน่อยครับว่าเราเอามันกลับมาได้อย่างไรทำไมเราถึงมารวมกลุ่มการเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของการพัฒนาทักษะการทอผ้ากันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็ เริ่มแรกเนี่ย
ครับ
ตัวแม่เดือนเองเนี่ยเนาะ
อ่า
ก็เริ่มจาก คือไม่รู้อะไรเลยก็
อืม
มีอาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ
ให้ไปเรียนรู้เนาะ
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นบุญที่แม่เดือนได้เจออาจารย์ท่านนั้น
ครับ
ท่านได้ให้ความรู้เรื่องการทอผ้าโดยท่านเองก็ไป อยู่ ในพื้นที่ท่านมาทำวิจัยเรื่องของเด็กในพื้นที่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ปี
โอ
2526 แล้วก็
้
ค่ะ ท่านถามแม่เดือนว่าแม่เดือนจะเลี้ยงเด็กไปจนแก่จนเฒ่าไหมแม่เดือนก็บอกคงไม่หรอกค่ะ
อืม
แม่เดือนสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการทอผ้าไหมแม่เดือน บอกอาจารย์ไปเลยว่ายินดีค่ะอาจารย์เพราะว่า
ครับ
ถ้าเรามีความรู้นี่เราก็จะได
อืมอืม้
มีอาชีพเนาะ
อ๋อครับเดี๋ยวนะ
ค่ะ
แม่เดือนเท่ากับว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราก็แม่บ้านธรรมดาเนาะอยู่บ้านทำนู่นทำนี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปแต่ว่า
ใช่
มีคนที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แล้วก็ถามมาแม่เดือนบอกว่าโอ้นี่น่าสนใจแล้วก็เรารับเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
รับเลย
อืม
ด้วยตัวแม่เดือนเองเนี่ยมียาย ซึ่งมีความรู้แล้วก็ทอผ้าได้สวยแต่
อืม
แม่เดือนเองเนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนกับท่านเพราะท่านเสียชีวิตไปตั้งแต่แม่เดือนยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่า โอ้ยไม่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้เลยเกือบจะศูนย์ไปละ
ท่าน ค่ะ ค่ะ
อืม
คือยายเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่อายุ54
ครับ
ซึ่งแม่เดือนก็ยังไม่เกิด
อื
แต่พอมีอาจารย์ท่านเนี้ยท่านมาบอกอย่างนี้แม่เดือนก็รับเลยแม่เดือนบอกอยากเห็นอยากทำอยากมีอาชีพ
ม ครับ ครับ บอกชื่อได้นะแม่เดือนอาจารย์ท่านนี้
อาจารย์ท่านนี้ท่าน ชื่ออาจารย์ เดี๋ยวนะคะ อาจารย์
<laughs>
แม่เดือนก็ลืมนานนะคะตั้งแต่ปี
นาน นานแล้วเนาะ 40-50 ปีแล้วเนาะอืม
ท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอุษาธนังกูลค่ะ
โอ้
ท่านเป็นหัวหน้าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพในขณะนั้นเนาะ
ครับ อื
ท่านลงมาวิจัย
ม ครับ
เรื่องสุขภาพเด็กในอำเภอดอยเต่า
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ
ท่านก็ให้โอกาสแม่เดือนนี้แม่เดือนบอก
ครับ แปลว่าท่านก็สนใจเรื่องของลายผ้าต่างๆของโบราณต่างๆที่มันกำลังจะสูญหายเพื่อที่จะสืบทอดเพื่อที่จะอนุรักษ์ด้วย
ขอบคุณ ใช่ค่ะแม่เดือน
อืม
อยากเจอท่านจังเลยเพราะว่าอยากขอบคุณท่านเพราะว่าถ้าไม่มีท่านวันนั้นก็คงไม่มีผ้าทอลายโบราณ
ครับ อืมอืม
ที่เหลือหลงเหลืออยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับ แม่เดือนใช้เวลาร่ำเรียนวิชาความรู้การทอผ้าเรื่องของการสืบทอดลายโบราณนานไหมครับกว่าที่จะ
นานไหม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยท่านบอกว่างบท่านน้อยเหลือเกิน
อ่าฮะ
แต่ก็ ถ้ามาเทียบกับตอนนี้ก็ ค่ะ
โอ้
ก็ท่านบอกว่ามีค่าวิทยากรแค่400 บาทก็คือ4
อ่า
วัน
ครับ
วันละ100 ก็ไปเรียน
อ่า อ่าแต่400นี่ณ40
ค่ะ
ปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ400 น่า40
ณ
ปีที่แล้ว
วันนี้400 นี่อาจจะ4,000 40,000แล้วนะ
ใช่
เออหมายถึงตัวมูลค่าของเงินอืมครับ
ตอนนั้น ค่ะ แล้วแม่เดือนก็ไปเรียนแล้วก็ เรียนเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้มาทอค่ะจนแม่เดือนมีลูก
อ่าฮะ
พอลูกเล็กลูกนอนหลับเนี่ยแม่เดือนก็เอ๊ะจะทำอะไร
ครับ อืมอืม
มันว่างๆก็เลย ลองเอามา ทำ
อ
ลองผิดลองถูกค่ะลองผิดลองถูก
ืม
จนได้ขายผืนแรก300
ครับ
บาทณขณะนั้น้
โอ คือเราเรียนมาแต่ไม่ได้ใช้เลยเรียนมาเก็บไว้จน
มัน
อ่าเวลาโอกาสมาถึงถึงได้เริ่มทำกัน
ค่ะ ใช่
อ่าแล้วทำแล้วเห็นแล้วว่าสร้างรายได้ด้วย
ก็ ได้เริ่มทำ ใช่ค่ะ พอได้เนี่ย พอได้แล้วมีคนซื้อเนี่ยไม่เดินภูมิใจมากเลยว่าโอ้
อ๋อ
เออ
เห็นช่องทางเลยใช่ครับ
เราขายได้ มันจะต้องเป็นอาชีพที
อืม่อืม
มีรายได้แน่ๆ
ครับ
ค่ะ
อ่า
จากนั้นมาก็ทำไปเรื่อยๆจน เกษตรอำเภอ
อืม
ตอนนั้นเขาเป็นเคหกิจเนาะตอนนั้นเขายังเรียกว่าเคหกิจอำเภอเกษตร
อ๋อยังไม่เป็นเกษตรอำเภอนะอืมครับ
ค่ะ ท่านเข้ามาเห็นแล้วก็มาเห็นว่าโอ้
อืม
สวยงาม
อืม
พอตอนปี38 2538พระองค์ท่าน พระพันปีหลวงท่านเสด็จที่ดอยเต่า
อ๋อครับอ่าฮะ
ทางเกษตรก็เห็นว่าแม่เดือนมีฝีมือดีในการทอจก
อืม
ท่านก็ เข้า พาแม่เดือนเข้าไปร่วมรับเสด็จ
อืมครับ
ค่ะตอนนั้นแม่เดือนได้ ไปรับเสด็จแล้วก็ได้ถวายผ้าให้พระองค์ท่านด้วยซึ่งมัน้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจอะค่ะ
โอ ครับ
นึกไม่ถึงว่าตัวเองจะได้
นี่เป็นโอกาสที่แบบอืม
ค่ะจะได้เข้าถึงพระเนตรพระกรรณอย่างนั้น
ครับ
ก็มีความภูมิใจแล้วพระองค์ท่านก็ให้ทุนมา
อ่า
เพื่อทอผ้า
ครับ
ไม่ก็เริ่มจากนั้นมามันเป็นสิ่งที่ จะเรียกว่าไงคะภาคภูมิใจจน
อืม
อย่างที่ ใครหลายคนบอกว่าโอ้โห
มันคือพลังที่สำคัญอย่างยิ่งเลย
มัน ค่ะมันเป็นพลัง ใช่ที่พระองค์ท่านอยู่ไกลเราเหลือเกินแต่พระองค์ท่านเห็นความสำคัญตรงนี้
อืม ใช่ใช่
มาให้
ครับ
งานมาให้อาชีพเราอีก
อืมอืม
ค่ะ
นี่เป็นที่มาของการขยับต่อจากนั้นคือการรวมกลุ่มกันทำเลยหรือเปล่าครับแม่เดือนครับ
ใช่ใช่ค่ะจาก ปี38เนี่ยก็มาปี 41นิคมสร้างตนเองเขื่อนภูมิพลท่านก็เข้าเห็นว่าแม่เดือนพอจะสอนใครได้แล้ว
อืม อืมฮึ อ่า
ท่านก็ให้รวมกลุ่ม
ครับ
แล้วก็ ให้ เป็นวัสดุอุปกรณ์เข้ามารวมกลุ่มกันทอค่ะ
อืมฮึ ครับ
ค่ะ
เราก็จัดการรวมกลุ่มกันเลยก็คือกลุ่มแม่บ้านนั่นแหละที่อยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านใกล้เคียงแต่ที่มากกว่านั้นก็คือมีทั้งกลุ่มคนพิการก็มาร่วมด้วยกลุ่มผู้สูงอายุที่เดิมก็แหมหลายคนบอกว่าสูงอายุแล้วไม่ต้องทำงานแต่นี้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างคุณค่าในชีวิตให้กับกลุ่มผู้สูงอายุด้วยเหมือนกัน
จากนั้น นะ รวมกลุ่มกัน ใช่ค่ะใช่
อืม
ด้วยผู้สูงอายุเนี่ย บางคนอยู่บ้านเนี่ยก็เหงาเนาะ
เออนั่นสิแต่จริงๆยังมีคุณค่าเลยนะ
แต่พ อชวนเข้ามา ค่ะ
ครับ
พอชวนเข้ามาเขาบอกเขามีความสุขนะมาแล้วได้พูด
อ่า ใช่ครับ
มาได้พูดปัญหากับหลายๆคนได้ปรึกษาปัญหากันแล้วก็ทำให้ลืมเรื่องปัญหาแล้วก็
อืม
คิดมุ่งว่าจะเอาความรู้ที่ตัวเองมีสอนลูกหลานอย่างไรแล้วก็จะ
คือหลายๆคนก็มองว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีคุณค่าแล้วไม่มีแรงแล้วแล้วก็เหมือนทอดทิ้งเมินเฉยจริงๆคือผู้สูงอายุเหล่านี้ยังมีคุณค่าแล้วยังมีกำลังแรงกำลังใจที่สามารถทำอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ
มาช่วย ใช่ค่ะใช่
อืม
โดยเฉพาะประสบการณ์ของท่านที่ท่านมีเนาะ
ใช่ใช่
เราสามารถรับรู้จากท่านมาเนี่ยมัน
ครับ
ประสบการณ์เนี่ยมันหาที่ไหนหายากนะคะ
ใช่ใช
เราจะต้องเรียนรู้กับผู้สูงอายุเรียนรู้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขามี
่ ครับ
ความรู้เรื่องนี้
เอ๊ะเริ่มต้นครับแม่เดือนเริ่มต้นที่เราเริ่มรวมกลุ่มกันเรามีกันมารวมกลุ่มกันสักกี่คนกี่ ที่มาร่วมกันทำ
ตอนนั้นรวมกลุ่มกันเยอะๆนั้นประมาณ40คนค่ะ
โอ้โหไม่น้อยนะ
ค่ะเยอะพอสมควรแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งอย่างที่ท่านว่าเนาะ
อ่าฮะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเป็นสมบัติเป็นขุมทรัพย์ของคนรุ่นหลังนะ
ครับ
แต่พอมาถึงตอนเนี้ย
อืม
เราก็นึกย้อนไปว่าโอ้ เราขอบคุณท่านผู้สูงอายุทั้งหลายที่ท่านให้ความรู้เราแล้วก็
ได้ถ่ายทอดมา
ให้ประสบค่ะได้ประสบการณ์แล้วบางท่านคือที่เคยอยู่กับเรามาเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ลูกแค่หลานเนาะนอกนั้นท่าน
อ๋อ อ๋อโดยวัยด้วยบางท่านก็เสียไป
ด้ วยวัย
อืม
ค่ะด้วยเวลาท่านก็จากเราไปซึ่ง
ครับ ครับ
ก็ เราก็เลย
แต่ข้อหนึ่งที่ยังมีเสมอเลยก็คือการต่อยอดคือจากกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้แหละที่ถ่ายทอดมาถึงกลุ่มลูกๆหลานๆแล้วก็ยังต่อยอดจนถึงวันนี้ด้วย
ทุกวันนี้ ใช่ค่ะ
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยไม่เดิน ไม่ว่าจะสอนกลุ่มแม่บ้านเท่านั้นไม่เดินก็สอนให้กลุ่มแม่บ้านที่เขาพอจะ รู้พอเขาจะ
อืมอืม
ถ่ายทอดได้นี่แม่เดือนก็พาเข้าไปถ่ายทอดที่โรงเรียนใบเต่าวิทยาคมให้เด็กๆ
ครับ อ๋อ
ให้เยาวชนได้รู้ว่าการเริ่มต้นของการทอผ้าจะต้องทำยังไงจะต้องใช้
ครับ
อุปกรณ์อะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะไม่เดือนก็เริ่ม
อ่า อ๋อตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยของการเริ่มทำจนถึงกระบวนการทำจนแล้วเสร็จนี่สอนกันตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ก็พาเขาไปให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆเยาวชนในโรงเรียนใบเต่าวิทยาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ ยากไหมแม่เดือนการถ่ายทอดการเรียนรู้จนกระทั่งทำได้เนี่ยครับ
ถามว่ายากไหม ถ้าเป็นแม่เดือนว่าไม่ยากเพราะว่า
<laughs> แม่เดือนทำมาตลอดไง
ไม่เดือนตั้ง ไม่เดือนตั้งไว้แล้วว่าแม่เดือนเกิดมาไม่ได้เจอยายเนาะ
<laughs> อ่าฮะ
แม่เดือนได้ไปรับความรู้กับคนอื่น
อ่าฮะ
พอแม่เดือนได้เนี่ยแม่เดือนจะพยายามไม่ให้มันตายไปกับแม่เดือน
อ่า
แม่เดือนจะต้องให้ความรู้ที่แม่เดือนมีเนี่ย
ต้องส่งต่อไปอีก
ค่ะส่งต่อเพื่อไม่ให้มันตายไปกับแม่เดือนเพื่อจะให้มันอยู่กับไดเต่าอย่างยั่งยืนเนี่ยแม่เดือน
ครับ อืม
มันไม่ยากสำหรับคนที่จะอยากให้เนาะ
อืมคือคนให้เนี่ยแบบมีพลังเยอะ
มันไม่ยาก ค่ะ
<laughs> อยากถ่ายทอด
ใช่ ยิ่งแม่เดือนเอาไปสอนเด็กแล้วเด็ก เด็กเอาไปแล้วเด็กไป ไปทำโครงงานต่อได้ระดับประเทศมาหลายๆรอบหลายๆครั้งเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันยิ่งให้ทำให้ไม่ได้มีพลังที่จะให้
ครับ อืมมันสองส่วนด้วยเนาะแม่เดือนก็คือส่วนหนึ่งคือมันคือการอนุรักษ์คือการสืบต่อแล้วก็ส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาของเรากับอีกด้านหนึ่งคือมันเป็นอาชีพได้มันสร้างงานได้สร้างรายได้ได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ่านี่เป็นสองส่วนสำคัญที่มันสามารถเดินไปได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ยิ่งเด็กเอาไปแล้วก็เด็ก ไปเด็กขายได้
ครับ อืมอืม
เด็กเองก็ยังกลับมาเพื่อจะมาเรียนเพื่อให้เขาจะเอาไปเป็นอาชีพต่อได้ซึ่ง
อ่าอ่า ครับ
มีอยู่หลายคนที่หลังจากไปเรียนในเมืองแล้วก็กลับมา
อืม ครับ
เป็นอาชีพค้าขายผ้า
อ่าเป็นต้นกล้าคืนถิ่นเนาะไปเรียนเสร็จก็เอาความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ่า
เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสุขกับ เขาเรียกว่า
ครับ
อย่างที่ท่านถามว่า ยากไหม
อืมฮึ
เหนื่อยไหม
อืม
บางทีมันก็เหนื่อยนะแต่พอมันสำเร็จมันก็หายเหนื่อยเนาะ
มันก็สุขใจเนาะมันเห็นผลที่
ค่ะมันสุขใจ
ต่อยอดไปได้เยอะขนาดนี้เนาะอืม
ใช่ค่ะใช่
แม่เดือนถ้าสนใจอ่ะคือคนฟังตอนนี้อยากจะช่วยสนับสนุนอยากไปช่วยซื้อลายพงลายผ้าที่เป็นมีการทอกันของศูนย์เรียนรู้เนี่ย ต้องไปติดต่อกันตรงไหนอย่างไรครับต้องไปซื้อที่ไหนกันได้บ้างครับ
ซื้อได้ที่เพจเอื้อมเดือนค่ะ
อืม
เพจเข้าไปในเพจเอื้อมเดือนเลย
ครับ
ได้แล้วก็จะมีช่องทางอีกช่องทางออนไลน์ไม่เดินจำชื่อเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วทางของไปรษณีย์ค่ะ
อ๋อที่ไปอยู่ในเพจของไปรษณีย์เลยอันนี้ search หาได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
หรือไม่ก็ติดต่อที่แม่เดือน 085-624-3976 ค่ะ
ผม search มาเจอครูเอื้อมเดือนด้วยนะ
เอื้อมจริงๆแล้วเอื้อมเดือนนี่ก็คือเป็นลายที่ปี 49 เนี่ย
อ๋อ
สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จที่ดอยเต่าเนาะ
ครับ
และแม่เดือนมีลายเนี่ย
อ่าฮะ
แม่เดือนก็นำไปถวายพระองค์ท่านว่าขอพระราชทานชื่อ
อ๋อ
แต่แม่เดือนเรียนถามท่านนายอำเภอเมื่อไหร่ก็ไม่มาสักทีท่านนายอำเภอก็เลยบอกว่า
เอื้อมเดือน
แม่เดือน ค่ะถ้าแม่เดือนเอาชื่อให้ท่านพระองค์ท่านไปพระองค์ท่านคงให้มาแล้วล่ะแต่พระองค์ท่านไม่รู้จะให้ชื่ออะไร
อ๋อ ครับ
พอดีแม่เดือนก็เอาไปสอนเด็กในโรงเรียน
อ่าฮะ
แล้วเด็กเอาไปต่อเด็กแข่งระดับอำเภอได้แล้วพอจะไประดับเขตเนี่ย
อ่า ครับ
เขาบอกไม่ได้ต้องมีชื่อ
อืมอืม
ระดับจังหวัดเนี่ยต้องมีชื่อลายละ
อืมฮึ
แม่เดือนก็เลยเอาชื่อของแม่เดือนกับชื่อครู ที่เขาสอนอยู่เนาะเขาเรียกครูอะไรนะ
อ่าฮะ
โครงงานครูโครงงาน
ครับ
มารวมกันเป็นเอื้อมเดือน
อื
ครูเอื้อมพรและแม่แสงเดือน
ม โอ
ก็เอาสอ้งคนมารวมกัน
ย น่ารักจริงเลย
ค่ะก็ตอนนั้นเด็กเด็กได้ระดับประเทศเนี่ยซึ่งก็เลยทำให้มีความสุขแล้วก็คุยกับครูไว้ว่ายังไง
อ่า เก้า
ยังไงก็จะไม่ทิ้งเยาวชน
อ่าฮะ
จะสอนเยาวชนจนเราจะสอนเด็กไม่ไหว
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับแม่เดือนครับผมเข้ามาดูในเพจเอื้อมเดือนแล้วนะก็คือในนี้โอ้โหมีอะไรนะคังคู่ใบต้องมีด้วยนะ <laughs> เอออยู่ในเทรนด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะก็ search คำว่าเอื้อมเดือนเนี่ยครับจะเห็นเลยนะครับก็ขึ้นเพจมานะครับหรือจะติดต่อแม่แสงเดือนโดยตรงก็ได้เหมือนกันนะแม่เดือนนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ ให้กำลังใจครับแม่เดือนครับแล้วก็ถ่ายทอดเพื่อที่จะอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาของเราให้อยู่ได้สืบต่อนานเท่านานเลยนะครับแล้วก็พร้อมกันนั้นก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆกลุ่มผู้สูงอายุต่างๆในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับแม่เดือนครับ
ยินดี ค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่เดือนนะครับคุณแสงเดือนเปี้ยตั๋นครับเป็นครูนะครับอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าจกบ้านช่างครับแล้วก็เป็นประธานกลุ่มด้วยนะคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับ search เพจเอื้อมเดือนนะครับในนี้จะมีผ้าซิ่นตีนจกมีอะไรต่ออะไรมากมายทีเดียวเหมือนกันติดต่อได้ผ่านทางเพจนี้ครับนี่เป็นเรื่องราวที่น่ารักอย่างยิ่งแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ